Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ต้อนรับนักกอล์ฟเยาวชน ที่มาไกลจากอุดรธานี เพิ่งเล่นกอล์ฟได้แค่ 3 ปี แต่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์มาก ขอต้อนรับน้องไอรีน หรือญาณิศากานต์ รัตนโภคาสถิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคุณพ่อ
ะ
สวัสดี
ครับ
ด้วยครับ
มากับคุณพ่อคุณกัมปนาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นนักกอล์ฟอีสานนี่คนนะมาจากอุดรเนี่ยนะครับ คือจริงๆช่วงที่เราทำ Golf Star นะพี่ มาจากฝั่งอีสานนี่เก่งจัดทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็คราวก่อน
เออ
เราสัมภาษณ์ลูกคุณเทวฤทธิ์นิกรเทศอ่ะ
ครับ
คุณเทวฤทธิ์ตอนนี้ลูกไปโอตะเวนอเมริกาแบบ
อืม
แล้วก็ได้รางวัลมาเยอะด้วยรู้สึกจะกลับมาแล้ว ไลน์มาบอกผมว่าขอมาออกอีกทีได้ไหมบอกได้
มาบ่อยๆมาบ่อย
ได้มาเลยนะคุณเทวฤทธิ์
ๆอ่ะต้องแนะนำตัวหน่อยสิครับ
แนะนำตัวหน่อยน้องไอริน
คุณลูกคุณอะไรกล้องตัวบนนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงญาณิศากานต์ รัตนโภคาสถิต ชื่อเล่นชื่อไอรีนค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีค่ะ
อืมแล้ว
โอเค
ยังเรียนอนุบาลเหรอหรือเขาชื่อโรงเรียนอนุบาล
ชื่อโรงเรียนอนุบาลค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วตอน
แล้วก็สอนถึงชั้นไหน
ป.6 ค่ะ
ถึงป.6 แล้วหนูเรียนชั้นอะไรป .6 ปีสุดท้าย
ป.6 ค่ะ
ปีสุดท้าย
แล้วคุณพ่อแนะนำตัวเองหน่อยครับ
คุณพ่อแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับชื่อกัมปนาทขันดวงครับผมก็เป็นพ่อของ น้องไอรีนเนี่ยครับ
ผมนึกว่าพี่ทีแรกเห็นหน้าแล้วนึกว่าพี่
ครับ
โอ้โหยังหนุ่มอยู่เลย โอ้โหนี่น้องไอริน เพิ่งเล่นตอนนี้อายุ12
ค่ะ
เพิ่งเล่นกอล์ฟตอน9 ขวบแล้วทำไมเก่งเร็วหรือเล่นทุกวัน
ตีทุกวันเลยค่ะ
ตีทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
ออกรอบเนี่ยนะหรือว่าซ้อมด้วย
ซ้อมอยู่ในสนามไดร์ค่ะ
แล้วออกรอบอาทิตย์นึงกี่วัน
แล้วแต่อาทิตย์บางวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปออกรอบที่ขอนแก่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่อุดรไม่ค่อยมีสนาม
เราใกล้ๆจากอุดรขึ้นไปหนองคายอ่ะสนามวิกตอเรียใกล้นิดเดียว ใช่ไหมเคยไปเล่นไหม
ก็ ค่ะ เคยอยู่ค่ะ
แต่ว่าต้องมาขอนแก่นเหรอสนามอุบลรัตน์
ซ้อมอยู่สิงห์ปาร์คค่ะ
โอ้ซ้อมอยู่สิงห์ปาร์คนั่นเองถึงได้สปอนเซอร์จากสิงห์ด้วย
ค่ะ
เครื่องรางเป็นยังไงทำไมมาเล่นกอล์ฟช้า
ก็
คือเป็นไงคุณพ่อคุณแม่เล่นกอล์ฟหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม ก็คือบ้านเราก็คือเรื่องกอล์ฟเนี่ยไม่มีความรู้เลยไม่เล่นเลยสักคนแต่ว่าผมเนี่ยพื้นฐานเป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ก็คือทางญาติฝั่งของแฟนเนี่ยชวนผม
เล่นกอล์ฟชวนพ่อเล่นกอล์ฟ
อ่าฮะ ใช่ครับชวนมาเล่นบอกว่าเฮ้ยลองดูไหม
ครับ อืม
ผมก็เลยไปได้ชุดกอล์ฟมาชุดหนึ่ง ก็เลยเอามาตีเล่นที่สนามไดแต่ก็ตีไม่โดนหรอกเอ้เจ้าเนี่ย
ครับ ตีไม่โดน
ใช่ครับ
จะไปโดนยังไงกอล์ฟเล่นยาก
ใช่ ใช่ครับส่วนลูกสาวเห็นด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเขาเขาก็เลยเฮ้ยขอลองตีหน่อย
คือไปนั่งเฝ้าคุณพ่อไปนั่งดูคุณพ่อ
ใช่
ค่ะ
ลูกสาวตีทีเดียวโดนเลย
อัดใช่ไหม
ตีโดน
นี่เห็น
ก็เลย
9 ขวบ
ไหม
รู้สึก
เดี๋ยวตอนนั้น9 ขวบ
ก็
ใช่ครับ9 ขวบ
คือมันเป็นเห็นลูกกลมๆอยากจะอัดอะพูดง่ายๆจริงๆเด็กทุกคนเป็นงี้นะ
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากตีไม่โดนแล้วเราตีโดน
อืม ใช่
ก็เลยชอบ
เป็นจุดเริ่มต้นครับ
ขอลองขอลองตี
ขอลอง
ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่ไม่เล่นกีฬานี้แต่อยู่ๆลูกมาเก่งกีฬานี้เอาดีกว่าจนถึงท็อปของโลกอ่ะ
ใช่ อืมฮึ อืมฮึ
อ่า
แล้วตั้งแต่9 ขวบ เราชอบกอล์ฟ แล้วซ้อมบ่อยไหมไปกับคุณพ่อบ่อยไหมทำไมไม่เล่นกีฬาอื่น9 ขวบต้องเล่นกีฬาอื่นด้วยสิ
อืมฮึ
หรือชอบกอล์ฟอย่างเดียวไอริน
อืม ก็ ชอบกอล์ฟค่ะเพราะว่ามันสนุกมีเพื่อนเยอะแล้วมันก็เป็นกีฬาที่มันแบบมีความท้าทายอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ ถ้าใครเขาถามแล้วบอกเขาว่าเป็นนักกอล์ฟเนี่ยเขาไม่เชื่อนะ ไหนเอามือมาดูที่ โอ้คนละสีโอ้ใช่เชื่อแล้วเชื่อแล้วอย่างนี้เชื่อแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ขาวแบบ
แต่น้อง
เหมือนกับไม่ได้ออกแดดอ่ะ
อืม
เป็นนักกอล์ฟที่ตัวค่อนข้างจะสูงนะครับในวัยแค่12
อืม
ปีเดี๋ยวเราค่อยคุยว่า
ต้องตีไกลแน่นอนเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องถามเรื่องการตีไกลเอาความเป็นมาก่อน
อืม
อืม
ยังไงคุณพ่อ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคว้าถ้วยมากี่ใบเนี่ย
ก็คือ ก็ถ้าเท่าที่จำได้ก็ประมาณ20ถึง30ใบได้ครับ ประมาณนี้
กว่าแถวแถวอีสานเรียบเลยใช่ไหมไอริน
เออค่ะ
อืมฮึ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ winner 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 ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ธรรมดาเดี๋ยวเรา ดูผลงานหน่อยพี่จักร
เออเนี่ย winner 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 ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
ดูดิ ที่แลนโชชานวีที่สิงห์พาร์คขอนแก่นที่เขื่อนอุบลรัตน์ โอ้โหพาโนรามานี่ง่ายซะที่ไหนพาโนรามาเนี่ย
เออ
ผมไปทีไรเนี่ยลูกหมดถุงทุกที
คือจริงๆแล้วที่แถวอีสานเนี่ย สนามกอล์ฟยากทุกสนามเลย
ใช่ครับ
ขึ้นฮีลี่บางทีขึ้นเขาลงห้วยใช่ไหม
เออ นาลายฮิลเนี่ยง่ายซะที่ไหนอะ
เออ เพราะฉะนั้นมาจากอีสานนี่หลายคนเก่ง
ใช่
ในช่วง3 ปีผมถามย้อนกลับไปก่อนเห็นลูกเริ่มเล่นกอล์ฟเขาชอบเราเลยยังไงครับ
ก็คือเรา พาเขาไปเรียนกับโปรเขา
คือเอาจริงเลยอ่ะ
เอาจริงเลยเขาถามว่า
เอาจริงเลย
ไอรินเอาไหม
เออ
เขาเลยบอกว่าอ่ะลองดู
ลองดู
ใช่ครับก็เลย
คือลูกเอาโอเคเลย
อ่าฮะก็ไปเลยแล้วมันประจวบเหมาะกับช่วงโควิดด้วยก็เลยมีเวลาได้เต็มที่กับช่วงเวลาที่เรา
คือโรงเรียนมันหยุดด้วยนะไอเรียนออนไลน์ไร้สาระ
ใช่
โปรที่ไหนฮะ
คือ
ใช่ครับ
โปรสนามไหนฮะ
หลอกคุณ
โปรอยู่ที่สนามสามพร้าวครับชื่อว่าโปรเสบี้ก็คือพันเอกยุทธศิลป์บรรเทาแล้วก็มีโค้ชอีกคนหนึ่งก็คือพันเอกสุเมธสุปินล่าที่ดูแลน้องอยู่
โอ้เป็นทหารที่อุดร
ใช่ครับที่ดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้น
เห็นบอกเล่น6
ใช่ครับ
เดือนปุ๊บไปแข่งเลยเหรอ่ะ
ใช่ครับจริง
ไหนเล่าให้ฟังเนี่ยไหนเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะถามไอริน
ๆจริงๆเนี่ย ฝึกได้3 เดือนก็พาไปแข่งเลยครับ
เฮ้ย
อยากลองอยากลองดู
เขา อยากลองแข่งไหนไอรินถามจริง
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นักกอล์ฟเด็กๆทั้งหลายเนี่ยกลัวการไปแข่งนะอยู่ๆเล่นยังไม่เก่งอ่ะ
ค่ะ
คือเราอยากลองแข่งเลยเหรอ
ตอนนั้นหนู
เล่าให้ฟังสิครับ
ตอนนั้นหนูตีได้2 เดือนค่ะแล้วโปรพาไปดูแบบเพื่อนๆพี่ๆไปแข่งอะไรอย่างนี้แล้วพอหนูดูแล้วก็แบบอยากลงไปตีเองแบบอยากลองแข่งเลยค่ะ
คือมันสนุกนะเพราะว่าทุกคนก็รู้จักกันหมด
ใช่
นะคุณพ่อคุณแม่มากันเยอะ
อือฮึ
ของกินเยอะด้วยที่สำคัญ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นไงไปแข่งครั้งแรก
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะปักทีมือก็แบบสั่นเนี่ย
ตอนนั้นคือ9 ขวบช่วง 9 ขวบ10
ใช่ครับ
ขวบเอางั้นแล้วกัน
อือฮึ
ปากที แล้วเป็นไงได้ถ้วยไหม ลุงจักรคอยฟังอยู่
ไม่ ไม่ค่ะ
มาได้ตอนไหนครับ
ได้ตอนตีได้6 เดือนค่ะ
6 เดือนแล้วมาได้ถ้วยครั้งแรกที่ไหน
ที่วอเตอร์มิลค่ะ
ที่วอเตอร์มิลอ๋อนี่ใกล้ๆกรุงเทพนครนายก
ค่ะ
อือฮึ
แถวนี้เอง
โอ้ยพามาลุยที่นี่ด้วยนะคุณคนอุดรเนี่ยมา
ใช่ครับเพ ราะว่าเราต้องการฝึกให้ลูกแบบแข่งเยอะๆมีประสบการณ์ในการแข่งเยอะๆใช่ครับ
compete นะพูดง่ายๆนะ เวลาเล่นกอล์ฟต้องออกไปแข่งขันกัน
ใช่
อืม
มันถึงจะได้มาซ้อมอยู่คนเดียวไม่ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามก่อนไปแข่งในช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ซ้อมเยอะขนาดไหนไอ้
ก็
ตอนตื่นเช้ามาเลยวันธรรมดาเนี่ยแล้ววันเสาร์อาทิตย์
ซ้อม วันธรรมดาก็อาจจะแบบมีออกรอบบ้างหรือว่าแบบซ้อมอยู่สนามไดร์บางทีก็จะไปว่ายน้ำไปเดินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
อืม
แต่ซิม300นี่ว่ายน้ำนะติดไกลมากเลยนะ
อืม ซ้อมได้อย่างเดียวหรือว่าซ้อมลูกสั้นซ้อมพัต
ก็
ซ้อมระเบิดทราย
ส่วนใหญ่จะไดร์ค่ะ
ได้อย่างเดียวอืม
ไม่ค่อยได้ซ้อมลูกสั้น
เพราะมัน6 โมงเย็นมันมืดอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นไม่ค่อยได้ซ้อมลูกสั้น
พบ ลูกสั้นนี่จะเป็น
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
อืมเห็นไหมนี่คือข้อเสียเปรียบ
ใช่ครับ
ระเบิดทรายได้ซ้อมบ้างไหมคะ
ก็พอได้ซ้อมบ้างอยู่ค่ะแต่ว่าน้อยมาก
น้อยมาก
คือเรียนเยอะอย่างนี้เดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
อือฮึ
พูดตรงว่าคือใช้เวลาในการเรียนเยอะเวลาที่จะมาเล่นเนี่ยน้อย
เออ แต่ได้ได้ดีบอกว่าได้ได้ดีชอบลูกไดมากได้ตรงแล้วก็ไกลพอสมควร
ผมว่ามันไกลเกินเพื่อนๆเขานะ
ใช่
เวลาไปแข่งรู้สึกว่าเขาไกลกว่าคนอื่นไหมถามคุณพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวถามคุณลูก
อืม ก็ไกลอยู่ครับ
เพราะเป็นคนสูง
ครับ
ไกลนะ
ค่ะ
อืม
แซงหน้าเขาไปเยอะไหม
เออก็
ก็ประมาณ10-15หลาได้อยู่ครับ
โอ้นี่ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
ก็โอเคถือว่าโอเคแล้ว
แล้วสรุป
แล้วยังไงเนี่ยจะเรียนมหาวิทยาลัยที่ไหนที่ขอนแก่นหรือว่าที่ไหนที่ต่างประเทศ
เออ
หันมามองคุณพ่อเพราะทำไมไหม
หันมามองคุณพ่อ
<laughs>
เพราะอายุแค่12พี่ถามคำถามยากเลย
อ่ะถ้าได้ทุนสมมุติว่ามี แมวมองจากมหาวิทยาลัยอเมริกามาดู แล้วเขาบอกอ้าวไปเรียนอเมริกาเถอะให้ทุนหมดทุกอย่างไปไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้เราแค่อายุ12
อืม
อ่า
ค่ะ
อยากไปเรียนที่อเมริกาไหม ไปฝึกซ้อมที่นู่นไหม
ก็ ค่ะ ก็ถ้าได้โอกาสก็อยากไปอยู่ค่ะ
คุณพ่อแม่ยอมให้ไปไหมถามจริง
ยอมครับ
เลอคราวนี้ได้เจอของจริงเลยนะ
ยอมให้ไป
รู้ไหมปีนี้ไปหลายคนเลยนะนักกอล์ฟไทยเรานี่
ถ้าเราไปแข่งเนี่ย
อืม
ได้ทุนเรียนที่สหรัฐอเมริกาหลายคนมาก
แต่นี่อายุ12อ่ะ
ทีเคเข้ามหาลัยสแตนฟอร์ดไม่ธรรมดา
โอ้มี
นะผู้หญิงนี่ผู้หญิงอีกหลายคนเลยนะ
เก่งจัด
เอ๊ะล่าสุดนี่ผมเพิ่งดูว่าเข้าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร USC อ่ะ
USC ก็มีหลายคนทางฝั่ง East Coast U of Georgia เยอะ
เออ South อะไร University of South Carolina อืม
เซาท์แคโรไลนาก็เหมือนกัน
อืม
นี่เราถามมึงว่าตอนนี้ยังแค่อายุ12คงไม่พูดไกลไปขนาดนั้นหรอกนะครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่นี่เห็นแววเลยว่าเฮ้ยลูกเราเก่งถ้าดันจะของจริงเห็นแววไหม
เห็นครับ
เออแล้วโค้ชเคิร์ชเขาว่าไงด้วย
เราก็จะบอก โค้ชคนที่ตีกอล์ฟเป็นหรือคนเขามองเข้ามาหาลูกเราเขาก็บอกว่า เด็กคนเนี้ยน่าจับตามองเขามองใช่
อื
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
ม อันนี้ถามพ่อก่อน
ว่าเออน่าผลักดันต่อไป
อืม
แล้วออกไปเล่นบ้างไหม ออกไปเล่นทั้ง2 วันเลยไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เวลาออกรอบด้วยวันหนึ่งครับ ก็คือซ้อมเสร็จแล้วก็ออกรอบ
แล้วเขาสนับสนุนไงไหมสิงห์พัก
ก็จะมี ค่าออกรอบให้ฟรีครับ
ว่า ฟรีเหรอเดี๋ยวก่อนขอบคุณก่อนเลยขอบคุณสิงห์แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณสิงห์ขอบคุณคุณรังสฤษดิ์กับคุณสันติพิรมภักดี
ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
ผู้
ครับ
ค่ะ
จัดการนี่ถือว่าอยู่ที่นั่นมานานคุณมาพานุอนามบุตรเนี่ย
เมธีสุทัศน์ใช่ไหม
อือฮึ
เมธีสุทัศน์จะช่วยดูแลแต่ว่าผู้จัดการสนามเนี่ย
อือฮึ
พานุอนามบุตรคือจะดูแลตลอดเลย
อ๋อภานุอนาบุตร อืมอยากเล่นทีมชาติไหม
อยากค่ะ
จะสอบไหมเนี่ยปีนี้เขากำลังสอบกันอยู่แต่ปีนี้ไม่ได้สอบใช่ไหม
ไม่ค่ะอายุยังไม่ถึง
อายุยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงก็ต้องกี่ขวบ
13 ปีเต็มครับ 13
13
เนี่ยเดี๋ยว stage 3เขาก็ไปสอบกันที่ขอนแก่นนั่นแหละ
ปีบริบูรณ์
สิงห์ปาร์คนี่แหละ
อยาก
ค่ะ
ไปแข่งทีมชาติไหมอยากไปคัดตัวไหม
อยากค่ะ
อืม
โอ้โหแบบชัดเจนคือผมชอบมากเลยนะกอล์ฟเนี่ยเด็กๆนะเมื่อกี้ถามตั้งแต่6
เออ
เดือนคืออยากจะแข่งเลยอยากจะเจอคือมันต้องประเภทนี้คือ fighter เรียก fighter
อายุถึงแล้วอย่าลืมไปนะ
ค่ะ
เคยไปดู LPGA ของ Honda ไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ตั้งอยากไปดูไหม
อยากมากค่ะ
อยากมากเอาคุณพ่อพาไปดูหน่อย
อ๋อปีนี้ต้อง
ได้
ปีนี้
มานะ
ครับปีนี้ว่าจะพาไปครับ
เดือนกุมภาพันธ์พาไปดูหน่อย
ประเภทพวก
นะฮะ
top ของโลกมาทั้งนั้นน่ะ
หรือไม่ก็ลองไปสมัครคัดเลือก แต่เข้าคนเดียวนะ
อืม
ใช่ไหมเพื่อที่จะไปแข่งใน
ใช่ครับ
อีก 2 ปีอีก2
LPGA
ปี
อีก2 ปีค่อยไปก็ได้ปีที่แล้วรู้สึกว่าคนที่ได้คือซิม
นี่ 12
แต่ซิมก็ไปได้ที่สองเกือบได้แชมป์อ่ะ
ลูกอะไรที่เป็นจุดแข็งของเราช็อตอะไรที่เป็นจุดแข็งของเราในช่วงนี้นะ
ก็ ได้ค่ะ
อ๋อไกลกว่าคนอื่นนี่ก็ต้องสอบนี่
ค่ะ
แล้วอยู่ในแฟร์เวย์ไหมคุณพ่อ
อยู่ครับ
ยังอยู่นะยังอยู่
อยู่
12 ตี 240นี่ถือว่าไกลมากนะครับผมบอกได้เลยว่า LPGA อยู่ระหว่าง260 265นี่อีกนิดเดียวนี่แปลว่าแซงเพื่อนเนี่ย20
เออ
หลานะอย่างน้อยอ่ะ
ใช่
เอาจุดอ่อนก่อนเลยต้องพัฒนาเลยแม่มันไม่ชนะก็เพราะเหตุนี้
พัดค่ะ
ผัด
บอกได้เลยนะ
ปวดหัวเลย
พัตเตอร์
ลุงสองคนปวดหัวเลยถ้าลูกพัดเป็นจุดอ่อนลูกพัดต้องเป็นจุดแข็งให้ได้ทำจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งให้ได้นะลูก
ค่ะ
นี่คือผมบอกได้เลยจริงๆเธอน่าจะเป็นนักคนที่พัตดีนะครับ เพราะว่าเนี่ยชนะมาหลายรายการแต่ไม่มีโอกาสได้ซ้อมผมบอกใช้คำนี้เลยที่พอถามไปปุ๊บเนี่ย วันธรรมดาก็แต่อยู่ driving range ตอนหลัง6 โมงใช่ไหมโอกาสได้ยืนซ้อมพัตเนี่ยซ้อมมันไม่สามารถซ้อมแบบมืดๆได้ใช่ไหม พอได้ซ้อมพัตก็ต้อง weekend สิงห์ปาร์ค
ใช่ครับ
เด็กของเราตอนนี้เก่งและมีความมั่นใจด้วยอายุ12บอกจะไปการทีมชาติคุณพ่อรู้สึกไง
ก็รู้สึกดีครับเพราะเขามีความมุ่งมั่นนะ
โอ้โหแชมป์ทีมชาติพี่ว่า
ก็
ใช่
ไง
พี่จีนอายุ14เป็นแชมป์ LTET อ่ะเป็นแชมป์ Lady European Tour อ่ะแล้วทำไมอายุ12จะคัดทีมชาติไม่ได้
ไม่พูดถึงว่านี่ไง
อ่านี่คือความมุ่งมั่นไง
เมนทัลความมุ่งมั่นของเด็กอายุ12สมัยนี้เนี่ยถ้าเปิดกีฬากอล์ฟนี่ไปไกลกว่ากีฬาอื่นเยอะมากนะครับ
อ่า บอกกองเชียร์หน่อยว่าจะเชียร์หนูไอรีนทางอะไรได้บ้าง
อย่างนี้นะเดี๋ยว ลุงจะบอกก่อนกล้องตัวบนนะมีคนดูอยู่เยอะเลย มีแฟนคลับ ครูบาอาจารย์ตอนนี้เรียนฟรีไหม
ไม่
เขารู้ไหมว่าเราเนี่ยได้ทั่วมาเยอะทำชื่อเสียงเนี่ย
ไม่
รู้
นะรู้ใช่ไหมอีกหน่อยต้องมีต้อง ได้ scholarship นะ
โอ้ยเดี๋ยวติดทีมชาตินี่ก็ดังแล้ว
แล้วแถมยังมีสปอนเซอร์อีกหลายตัวเลยที่ชอบดูรายการนี้ และเชื่อไหมพอปี2 ปีครับพลิกคนนี้เลย กล้องตัวนั้นครับเราจะติดตามน้องไอรีนได้ยังไงมี Facebook Instagram ยังไง
ก็ติดตาม IG หนูไอรีนยานิสาการแล้วก็ Facebook เป็น Facebook ของมาม่า
ต้องตามผลงานหนูด้วยนะ <laughs> โอเคครับคุณพ่อครับ
คุณพ่อครับ
มีโอกาสนิดนึงเพราะว่ามีครอบครัวหลายครอบครัวที่มักจะถามเสมอว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่มาที่นี่เนี่ย
ครับ
ทำยังไงถึงให้ลูกได้เก่งขนาดนี้
ครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะยึดถือตลอดนะครับก็คือความเชื่อ เราต้องมีความเชื่อในตัวเราก่อนนะครับว่า ลูกเราต้องทำได้ ถ้าเราไม่มีความเชื่อ ในตัวลูกอ่ะ มันก็จะ ลูกเราก็จะไม่มั่นใจ ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมถืออีกอย่างก็คือความอดทนครับ เราต้องมีความอดทนทั้งตัวพ่อด้วยตัวแม่แล้วก็ตัวลูกด้วย ถ้าเราไม่สร้างความอดทนไม่สร้างอะไรเลยลูกเราก็จะทำออกมาแบบ50-50 ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกลูกเสมอว่าไอรีนอดทนนะลูก เราเดินทางไกล เราแข่งกว่าเราจะเดินทางไป รายการแข่งเนี่ย7 ถึง 9 ชั่วโมงขับรถ
ขับรถ
ใช่ครับ
เวลาเข้ามาภาคกลางนะ
ใช่ครับเราต้องบอกว่าลูกอดทนนะเราจะเหนื่อยหน่อย แข่งเสร็จวันอาทิตย์ก็ต้องรีบขับรถกลับอีกเพื่อที่จะมาเรียนวันจันทร์ ใช่แล้วก็บอกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะลูกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะถือว่าความอดทนกับความเชื่อเนี่ยครับ ในการที่จะแบบผลักดันลูก ไปแล้วก็เป็นเหมือน ข้อคิดให้กับตัวเองด้วยใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณกัมปนาทและน้องไอรีนขอบคุณมากนะครับ
สวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค
ะ
สวัสดีครับ
รับเดี๋ยวติดตามผลงานไอรีนอย่าลืมลง Instagram Facebook เยอะๆหรืออะไรก็แล้วแต่ Social Network เพราะมีคนตามดู
ใช่
ไอ้คนตามดูเนี่ยบอกได้เลยคนสำคัญทั้งนั้นต้องลงเยอะๆนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติมารายการเราครับ
อืม ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ